สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทำคลิปวิดีโองานสร้างบ่อปลาคาร์ฟ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับบ่อปลาคาร์ฟพี่เล็กนะครับ สวัสดีพี่เล็กครับ นะครับเจ้าของบ้านนะครับพี่เล็กครับสู้ตายพี่สู้มือไหนพี่มือซ้าย อันนี้ลูกเสืออันนี้ยุวกาชาติโอเคพี่ ผมก็มุกเยอะนะครับพี่เล็กเล่นด้วยนะฮะซีแพคนะครับ Strength 280เราผสมน้ำยากันซึมมาจากแท้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทำการเทผนังคอนกรีตนะครับรอบบ่อ คนรักปลาคาร์ฟชาวบางพลีอีกท่านนะครับ อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อโตนะครับ บางพลีใหญ่ครับ RayOng KOI Fish Farm ครับทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟทุกท่านครับขอบคุณครับ